แปคโวรซองได้แล้วคะ่ะนี่เงินทอนคะ่ะเฮ้ยถนเงินเกินหรอครับหุ้ยพี่ดีมากเลยขอบคุณมากนะคะเงินเอามาหมดเลยครับพี่เมื่อกี้แบงค์ปลอมเ๋ยห,หนูเอาแบงค์จริงให้นะคะแบงค์จริงค่ะหุย้ยเป็นคนดีจังเลยถือว่าเป็นการตอบแทนนะครับเดี๋ยวผมคืนโทรศัพท์ให้นะครับเมื่อกี้ผมหยิบมา โอ้พี่ขอบคุณมากเลยค่ะไม่งั้นที่ร้านไม่มีโทรศัพท์ใช้แน่เลยนั้นเดี๋ยวหนูคืนกุญแจรถพี่ค่ะเมื่อกี้หนูแอบหยิบมาเมื่อกี้นี้โอ้ใจดีจังเลยครับเดี๋ยวนั้นผมคืนไอแพดอีกเครื่องนึงแล้วกันนะครับพอดีหยิบมาเหมือนกันโอ้ขอบคุณมากนะคะไม่งั้นเดี๋ยวลูกค้าไม่มีดูเมนูแน่ๆเลยงั้นเดี๋ยวของครัวซองคืนนะคะเดี๋ยวเอาอันที่มันไม่ตกพื้นให้ค่ะขอบคุณมากนะครับที่เปลี่ยนใหม่ให้แบบช่วงนี้ต้องระวังนะครับมิจฉาชีพเยอะมากเลยระวังตัวนะครับ